สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีมือถือราคาถูกอีกแล้ว มาให้กับทุกท่านได้สั่งซื้อกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นต้องบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆ เป็นการลดราคาส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งมือถือที่ผมนำมาวันนี้นะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยเป็นยี่ห้อ Xiaomi นะครับ Redmi เก้า C มือถือราคาถูกนะครับที่ผมก็ได้เคยนำมาทำคลิปแกะกล่องรีวิวกันไปแล้วนะครับใครที่กำลังมองหามือถือราคาถูกนะครับสเปคดีๆสักเครื่องหนึ่งบอกเลยว่า Xiaomi redmi 9c รุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของราคาในเรื่องของสเปค ซึ่งถ้าท่านซื้อเครื่องพร้อมโปรวันนี้นะครับท่านสามารถรับเครื่องได้ฟรีเลย ก็คือไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องแม้แต่บาทเดียวนะครับเดี๋ยวรายละเอียดของโปรโมชั่นต่างๆ ผมจะสรุปมาให้กับทุกท่านได้ดูกันในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรด้วย มีการลดราคาให้เยอะจริงๆนะครับมือถือรุ่นนี้ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะดูคลิปแกะกล่องรีวิวแบบละเอียดนะครับท่านก็สามารถไปดูได้ในช่องของเรา ซึ่งหลังจากที่ผมซื้อมาใช้งานนะครับต้องบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆ เมื่อเทียบกับราคานะครับในส่วนของการใช้งานต่างๆนะครับต้องบอกเลยว่าทำได้ดีอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีมาให้ก็จะประมาณนี้นะครับตัวเครื่องก็มีความสวยงามนะครับมีให้เลือกประมาณ สาม สีสำหรับ Redmi เก้า C รุ่นนี้นะครับเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เป็นรุ่นเล็กนะครับแต่ว่าคุณภาพไม่ธรรมดาจริงๆนะครับก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคาโปรโมชั่นต่างๆนะครับก็เหมือนเดิมเลย เรามาดูสเปคเบื้องต้นกันก่อนนะครับสำหรับคนที่อยากจะตัดสินใจซื้อเมื่อดูตัวเครื่องดูอุปกรณ์แล้วนะครับมาดูสเปคกันสักนิดนึงว่าน่าซื้อไหม คุ้มไหมถ้าเราจะซื้อมาใช้งานนะครับสำหรับ Redmi เก้า C รุ่นนี้นะครับเปิดตัวครั้งแรกเลยเมื่อวันที่ สี่ กันยายนปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็มีการวางขายเลยนะครับในเดือนกันยายน ราคาเปิดตัวตอนนั้นนะครับสำหรับรุ่นแรมสอง รอมสามสิบสอง เปิดตัวอยู่ที่ สามพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นแรมสาม รอมหกสิบสี่ นะครับราคาเปิดตัวก็ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาเพิ่มมาเพียงแค่ สามร้อย นะครับแต่ว่าได้รอมหรือว่าความจุเพิ่มขึ้นตั้ง สอง เท่านะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้วเลยนะครับต้องบอกเลยว่าไม่เล็กนะครับความละเอียดเป็นแบบ เอช ดี Plus นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล กล้องหลังให้มาถึง สาม ตัวนะครับราคาแค่นี้แต่ว่าได้กล้องมาถึง สาม ตัว ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับมีเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth มาให้ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลเท่ากันทั้ง สอง ตัวนะครับในส่วนของกล้องหน้าไว้ถ่ายเซลฟี่นะครับให้ความละเอียดมา ห้า ล้านพิกเซล ซี พี ยู หรือว่าชิปการประมวลผลนะครับเป็น MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์มาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง สำหรับหน่วยความจำนะครับมีทั้งรุ่นแรมสอง รอม สาม สิบสอง แล้วก็รุ่นแรมสาม รอมหกสิบสี่นะครับราคาก็ตามที่ผมได้แจ้งไปนะครับแบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับนี่เป็นความคุ้มของสเปคสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าราคาไม่ถึง สามพัน บาท แต่ว่าจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับสเปคจอใหญ่นะครับแบตอึดแล้วก็ที่สำคัญได้กล้องถึงสามตัวเอาล่ะครับตอนนี้เราดูสเปคกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับก็อาจจะตัดสินใจได้เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับซื้อไปแล้วใส่ได้ทุกซิมเริ่มดูกันที่แอป Shopee กันก่อนนะครับสำหรับ Redmi เก้า ซี ผมมีมาให้เลือกกันสองแบบนะครับทั้งรุ่นแรมสองแล้วก็รุ่นแรมสามเริ่มดูกันที่รุ่นแรมสอง รอมสามสิบสองกันก่อนนะครับมีประกันศูนย์ไทยให้ถึงสิบห้าเดือนเลยนะครับจากราคาปกติ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับร้านนี้ลดเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญมีโค้ดส่วนลดจากร้านให้อีกถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับยังไงแล้วท่านเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนเพราะว่าช่วงนี้เขามีโปรสิบสอง สิบสองนะครับมือถือทุกรุ่นก็จะมีการลดราคาใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับร้านนี้นะครับ Redmi เก้า ซี สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็เหมือนเดิมนะครับสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปส่วนรุ่นแรมสาม รอมหกสิบสี่นะครับใครอยากจะได้เครื่องลื่นๆหน่อยนะครับก็แนะนำเป็นแรมสามแล้วก็เก็บภาพถ่ายเก็บวิดีโอหรือว่าลงเกมได้เยอะนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นรอมหกสิบสี่ประกันศูนย์ไทยเหมือนกันนะครับสิบห้าเดือนจากราคาปกติ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทลดเหลือ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาก็ต่างกันประมาณนึงแต่ว่าได้ความจุเพิ่มมากขึ้นนะครับใครชอบแบบไหนก็สั่งซื้อได้แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับเลือกความจุเยอะๆแล้วก็เลือกแรมเยอะไว้ก่อนนะครับจะใช้งานได้ดีกว่าสำหรับร้านนี้จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านเลยนะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะซื้อต้องรีบเลยนะครับสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวผมมีลิงก์สำรองมาให้ด้วยนะครับชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยดูต่อกันที่ทางด้านเว็บไซต์ Lazada กันบ้างนะครับสำหรับ Redmi เก้า ซี รุ่นแรมสอง รอมสามสิบสอง กิกมีประกันศูนย์ให้นะครับสำหรับร้านนี้แถมเคสแล้วก็ฟิล์มให้นะครับจากราคาปกติ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือกสามสีสีส้มสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับในส่วนของการชำระเงินก็เก็บเงินปลายทางได้เปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายในเจ็ดวันนะครับมีประกันให้หนึ่งปีเต็มสำหรับร้านนี้ท่านใดสนใจอยากจะซื้อกับแอป Lazada นะครับก็สั่งซื้อกันได้ปิดท้ายกันที่รุ่นแรมสาม รอมหกสิบสี่นะครับขายอยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีให้เลือกสามสีเช่นเดียวกันเก็บเงินปลายทางได้นะครับเปลี่ยนคืนสินค้าได้ภายในเจ็ดวันมีประกันให้สิบห้าเดือนท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้เหมือนกันนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร สำหรับ Xiaomi redmi เก้า ซี นะครับเริ่มต้น สองพันเจ็ดร้อย เท่านั้นชอบแบบไหนเลือกซื้อได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตสามารถรับเครื่องได้ฟรีนะครับจะเป็นโปรโมชั่นของค่าย ดี แท็ก นะครับสำหรับการซื้อ Xiaomi redmi เก้า ซี นะครับมีให้เลือกสามสีค่าเครื่องจะไม่เสียนะครับถ้าเราอยากจะรับเครื่องฟรีนะครับก็คือเราไปสมัครพร้อมกับโปรรายเดือนของเขานะครับซึ่งเขาก็จะมีโปรให้เราเลือกดังนี้แบบแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับเราสามารถรับ Xiaomi redmi เก้า ซี ได้ฟรีนะครับค่าเครื่องจะเป็นศูนย์บาทอย่างที่ทุกท่านเห็นแต่ว่าจะมีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับหรือว่าเราจะต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าให้เขาก่อน หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับ หนึ่งพัน บาทนี้เขาจะคืนมาให้เรานะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาททั้งหมดสิบเดือนนะครับไม่ได้หายไปไหนสำหรับเงิน หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับก็คือค่าเครื่องเป็นศูนย์ หนึ่งพัน บาทที่จ่ายไปเขาก็จะคืนมาให้เรานะครับจากปกติเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้าเราก็จะจ่ายจริงๆเดือนละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททั้งหมดสิบเดือนเท่านั้นนะครับมีสัญญาสิบสองเดือนนะครับสำหรับโปรนี้ถัดมาตรงกลางนะครับเป็นรายเดือนเดือนละห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนซื้อเครื่องได้ราคาเก้าสิบบาทนะครับก็ยังถือว่าถูกนะครับสำหรับโปรนี้มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้าเจ็ดร้อยนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องก็เพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นจริงๆแล้วเราเลือกเป็นโปรนี้ก็ได้นะครับเพราะรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อก็เพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าโปรหกเก้าเก้าเราจะจ่าย หนึ่งพัน บาทนะครับนี่เป็นข้อแนะนำสำหรับผมเท่านั้นท่านชอบแบบไหนนะครับเลือกซื้อได้เลยแล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับซื้อเครื่องได้ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็มีค่าเน็ตล่วงหน้าห้าร้อยนะครับรวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องสำหรับโปรนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทซึ่งทุกโปรนะครับต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆขึ้นอยู่กับว่าท่านอยากจะได้อินเทอร์เน็ตเยอะไหมถ้าอยากได้อินเทอร์เน็ตเยอะนะครับก็ให้เลือกเป็นโปรหกเก้าเก้าถ้าท่านไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะครับอาจจะอยู่บ้านแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi จะเลือกเป็นโปรห้าเก้าเก้าก็ได้เพราะว่าจ่ายในวันที่ซื้อเครื่องเพียงแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นท่านชอบแบบไหนสามารถไปติดต่อสอบถามนะครับไปหาซื้อได้เลยที่ ดี แท็ก Shop ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศนะครับส่วนอีกค่ายหนึ่งนะครับสำหรับค่าย เอ ไอ เอส Xiaomi redmi เก้า ซี มีให้เลือกสามสีนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามพันเก้าสิบเก้า บาทนี่เป็นรุ่นแรมสอง รอมสามสิบสองนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเป็นโปรสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ในราคาสามสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็ลูกค้าทั่วไปสามารถซื้อได้ในราคา สามพันเก้าสิบเก้า บาทใครสนใจอยากจะซื้อนะครับไปหาซื้อกันได้ที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขาซึ่งนี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดนะครับของ Redmi เก้า ซี นะครับราคาเครื่องแบบไม่ติดโปรก็ลดราคาให้เยอะนะครับแล้วก็มีของแถมให้ด้วยรวมไปถึงการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับจาก ดี แท็ก สามารถรับเครื่องได้ฟรี ซึ่งท่านชอบแบบไหนนะครับก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับไปซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปมาให้ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรนะครับราคาพิเศษด้วยสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปโหลดแอป Lazada แล้วก็ Shopee มานะครับเขามีการจัดโปร สิบสอง สิบสอง ด้วยเผื่อว่าท่านอยากจะซื้อมือถือราคาถูกแล้วก็มีโค้ดส่วนลดมาให้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ